โอ้โห อุ้ยอุ้ยใหญ่อุ้ย อุ้ยอ่ะโอเคปรถวันนี้เราจะมาทำอะไรกิน
ปลาแรดเผาเกลือครับผม
นะเพิ่งไปตกมาสดๆร้อนๆเลยนะ
ใช่ใช่ใช่อันนี้ก็ทำการยัดในท้องนะครับ
อืม
ใบมะกรูด
ตัวนี้กี่กิโลครับเนี่ย
สองกิโลกว่าครับตัวใหญ่มาก
โอ้
อันนี้ทำการทาเกลือนะครับ
ลาเกลือ แต่เกลือละเอียดมากเลยนะ
ใช่
ดูดูดูโอ้โห
นี่นะครับ
ใส่ท้องเลย
ใช่ ให้มันรสชาติเค็มๆนิดๆเพราะว่าเดี๋ยวพอย่างไปมันก็
อืม วันนี้เราเผากี่ตัวครับ
เผาหนึ่งตัวครับแล้วก็ทำนึ่งมะนาวสองตัวครับ
โอเค
นี่ทำการ พับนะครับ
ห่อใบตองนะ
ใช่
อืม
ทำการห่อใบตอง
โอ้โหอันนี้เราต้องถอดเกล็ดด้วยนะ
ใช่ต้องถอดเกล็ดจะได้กินทั้งตัว
โอ้ไม่ใช่ย่างเกลือธรรมดานะอันนี้เหมือนอบเกลือไหม
ใช่ มันก็ที่เราทำทีนี้เพราะว่ามันจะได้กินทั้งตัวไง
อืม อืม
อ่าอันนี้เรา
โอเค แล้วก็เอาปลาไว้ที่เตานะ
ใช่
อืม
นี่นะครับ เป็นอันเสร็จพิธี
ใช้วิธีนะ
รอปลาสุกครับ
โอเค
นี่
จัดไป โอ้ยอันนี้เพิ่งย่างเสร็จเลยนะครับ
ใช่
อันนี้คือปลาแรดที่เราไปผูกเบ็ดมาวันนี้นะคะ เราก็ทำเมนูปลาแรดย่างใบตองเหร
ใช่
อย่างใบตองนะคะ
โอ้
อือหือดูเนื้อดิ
เนื้อเหลืองมาก
อือหือ
ปลาแรดย่างใบตอง
ทีเด็ดเลย
เราก็ทำ
ใบตองนี่ต้องใช้ทั้งทางใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
อ๋อโอเค
อืม
พ่อครัวถาดมันเล็กไปเปล่า
ฮะ
ถาดมันเล็กไปเปล่า
ไม่หรอก
เหมือนถาดเล็กไปเลย
<laughs> ที่ถาดใหญ่มากเลยนะ
โอ
โอ
อุ้ย้
้
อืม
อื
อื
ม
ม
อืม
โหดีไซน์สองกิโลนะ
ถาดดูเล็กเลย
อืม